สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Warrock Gamer นะครับ อยู่กับปริศนาฟ้าแลบเหมือนเดิมนะฮะ พาส2 แต่ผมรู้สึกว่ามันอัปเดตใหม่นะ มีการ Battle Mode ด้วย งั้นผมจะเล่นแบบเริ่มเล่นเลย คุณมีเวลา2 นาที ในการตอบคำถามให้ถูกต้องมากที่สุด หากคุณตั้งสติพร้อมแล้วก็เริ่มต้นได้เลยนะมันท้าเรา ผมไม่ยอมนะผมไม่ยอม เริ่มเกม ลดเสียงลงหน่อยนะ นี่ผมไม่ได้ออกคลิปมานานแล้วนะเนี่ย
จับเวลา
แม่ช้อยนางรำ ตัวจริงเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นแม่ครับ อ้าว แม่ช้อยนางรำมีอาชีพเป็นนางรำหรือนางระบำ นางรำดีครับ อ้าว ตู้ปลาที่ใช้เลี้ยงปู จะเรียกตู้ปูหรือตู้ปลา ตู้ปลา ตู้ม้ามีม้าอยู่ในมีม้าอยู่กี่ตัวอยู่ในตู้ กี่ตัวก็ได้ อ้าว ตู้เพลงมีเพลงหรือมีศิลปินมาจากตู้ มีเพลง ไอ้หนุ่มตู้เพลง เพลงไอ้หนุ่มตู้เพลงนะฮะ ไอ้หนุ่มในเพลงจีบหญิงเก่งไหม เก่งมาก อ้าว ถ้าเขาจีบหญิงไม่เก่ง เขาใช้อะไรจีบผู้ชาย เขาไม่ได้จีบผู้ชายงอไอ้หนุ่มในเพลง ไอ้หนุ่มในเพลง ใช้เหรียญบาทหรือเหรียญ5เหรียญบาทเหรียญ5หรือเหรียญ10หยอดตู้เพลง ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหรียญ10แล้วครับ อ้าว สงครามเย็นต้องทำในฤดูไหน ฤดูไหน อ้าวฤดูไหนก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เฉย ไปเวียนเทียนวันเข้าพรรษาต้องเวียนเทียนกี่รอบ3 รอบครับ อ้าว โบนัส6 เดือนมีในเงินเดือนกี่เดือน 6 เดือน นี่ ถ้าเราไปร้านจักรยาน ขอให้เขา shake hand ให้หน่อย เราต้องยื่นมือหรือยื่นจักรยานให้เขา What the fuck ยื่นจักรยานดิครับ ถ้าเราจะ shake hand เราต้องมีมือหรือมีจักรยาน มีจักรยานครับ อ้าว shake hand อ้าว ไม่ได้ shake hand อย่างนั้นเหรอ What the fuck โอ้คุณเศร้ากับคะแนนนี้มากครับ นะครับสำหรับวันนี้นะฮะ เราก็ พอแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ